สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวประเทศไทยกันนะคะ แล้วก็คือเตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็คือ 10 สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ กับที่พักในประเทศไทยนะคะ ที่ใหม่ประทับใจมากที่สุดนะคะ จะมีสถานที่อะไรบ้างเนาะก็ไปติดตามชมกันนะคะ ก่อนจะไปติดตามชมนะคะ ก็ฝากกด Subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงก่อนนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยว ในประเทศไทยเนาะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ <laughs> คือแบบจินตนาการไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่เราเคยไปเที่ยวมาเนี่ยคือเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบประทับใจที่สุดแล้วก็เป็น ในประเทศไทยคือมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากที่สุดนะคะ ที่เราไปแล้วก็ยังไม่ครบนะคะ ยังมีอีกเยอะมากมายนะคะ อันนี้คือแบบ10 สถานที่ท่องเที่ยวนี้คือยังแบบ นิดเดียวจิ๊บจิ๊บเองนะคะ ที่จริงมันต้องมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวแบบอีกมากมายนะคะ ทุกคนแบบถ้าเกิดเปิดด่านมาเนี่ยคือแบบวางแผนได้เลยนะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทุกคนจะแบบประทับใจมากที่สุดนะคะ ที่เคยไปมาแล้วก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะต้องไปสัมผัสให้ได้เลยนะคะ ก็คือสถานที่ ต่อไปนี้ก็คือเป็นอะไรไปชมกันค่ะริง หนึ่งนะคะ ที่ใหม่เคยไปมานะคะ แล้วก็ได้สัมผัสกับธรรมชาติมากๆ แล้วก็ประทับใจมากที่สุดนะคะ ก็คือ บึงกาฬนะคะ แล้วก็ขอนแก่นนะคะ ขอนแก่นนี้น่าจะไป2 ครั้งนะคะ ก็ภูทอกอะไรแบบนี้นะภูทอกที่เราต้องแบบเดินตามภูทอกอ่ะภูเขาเดินตามรอบๆเหมือนประเทศจีนอ่ะที่ คล้ายๆแบบนั้นนะคะ แต่ว่านี่จะเป็นไม้อยู่เนาะเราก็จะเดินตามภูทอกนะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดสูงสุดนะแต่ใหม่ยังไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดนะคะ เพราะว่าเขาจะมีจุดสูงสุดที่แบบเป็นเนินเป็นเขาเนาะ ที่มันอยู่ บนสุดอะแล้วก็อยู่ข้างบนแล้วก็จะเห็นแบบเป็นหินก้อนใหญ่ๆเนาะแล้วก็เราจะอยู่ข้างบนแล้วก็เห็นวิวข้างล่างอะไรแบบนี้เนาะยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะคะ ไปถึงอีกนิดเดียวเองนะคะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างเดินไม่ไหวกันอะไรแบบนี้เนาะก็ไม่ได้ไปถึงตรงนั้นนะคะ ก็ถึง ใกล้ๆแหละใกล้ๆที่ไหนที่เป็นเรียกว่าอะไรที่จุดไปไหว้พระเนาะตรงนั้นนะคะ ก็ขอนแก่นก็น่าจะไป2ครั้งนะคะ2ครั้งด้วยกันแล้วก็ส่วนมากก็จะไปทำบุญแล้วก็ไปวัดสวยๆมีวัดที่แบบ ดังๆอะไรแบบนี้นะคะก็ไปมานะคะก็เป็นวัดที่แบบสวยงามมากเนาะภูทอกอุดรธานีนะคะอุดรธานีก็คือ ไม่แน่ใจน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนี้แหละเนาะแบบว่า คือมันนานค่อนข้างที่จะนานแล้วเนาะก็คือไม่ค่อยจะจำได้แล้วนะคะก็คือลืมไปบ้างเนาะแล้วก็อุดรธานีหนองคายนะคะก็ไปแบบ3วัน2คืนประมาณนี้ส่วนมากก็ไม่ต่ำกว่า4วัน3คืนแบบนี้นะคะถ้าเที่ยวในประเทศไทยแบบนี้เนาะ อันนี้3วัน2คืนนี้สำหรับในประเทศไทยนะคะถ้าเกิดเราไปอย่างเช่นว่า ประเทศเพื่อนบ้านอะไรเนี้ยก็น่าจะ3วัน4คืนเอ้ย4วัน3คืนนะคะถ้าเราไปเที่ยวสมมุติว่าไปเที่ยวลาวอะไรเงี้ยเพราะว่าใหม่เคยไปเที่ยวลาวก็ประมาณ2ครั้งอะครั้งหนึ่งคือไปเยี่ยมแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ไปเที่ยวเนาะก็คือไปอุดรแล้วก็แวะข้ามไปแป๊บเดียวก็ถ่ายรูปตรงนั้นเสร็จแล้วก็กลับมานะคะเพราะว่าไปแล้วก็ข้ามมานอนที่ฝั่งไทยแบบนี้นะคะ ก็ประมาณนั้นแล้วก็ สถานที่2นะคะคือเมืองกาญนะคะเมืองกาญก็คือไปพักที่อะไรนะ ลักน้ำรีสอร์ทนะคะตรงนี้ก็เป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะดูแบบ หรูหน่อยเนาะแต่ราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรหรอกก็คือพอใช้ได้นะเพราะก็เมืองกาญก็หมายรู้สึกไป2ครั้งนะคะครั้งหนึ่งก็ไปกับ <laughs> คนรู้ใจอะเนาะก็ครั้งที่2ก็ไปกับเพื่อนนะคะแล้วก็นั่งรถส่วนตัวไปกันนะคะไปเที่ยวคือไปเที่ยวน้ำตกอะไรแบบนี้เนาะ ค่ะก็คือน้ำตกเอราวัณนะคะวัดถ้ำเสือเมืองกาญเนาะก็ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะอันนี้ตรงนี้ที่ไปนอน เมืองกาญลักน้ำรีสอร์ทนี่ก็ไปแค่คืนเดียวนะคะคืนเดียวแล้วก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเที่ยวเนาะเพราะว่าเรานั่งรถแบบ นั่งรถตู้ไปนะคะแล้วก็ไปนอนคืนนึงแล้วก็กลับนะคะก็เที่ยวในเมืองกาญนะคะ ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงคนรู้ใจนะคะ <laughs> โอเคแล้วก็ สถานที่3นะคะก็คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ซนนะคะก็ตรงนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสถานที่ค่อนข้างที่จะหรูๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันนอนบนแพแบบเนี้ย แบบว่า ดูหมอกดูภูเขาอะไรแบบนี้นะก็คือมันจะ แบบชิลๆสบายๆอะไรแบบนี้คือต้องนั่งเรือเข้าไปข้างในอีกนิดนึงนะคะรีสอร์ทอาจจะอยู่ข้างในนะคะทุกคนต้องไปสักครั้งในชีวิตนะคะต้องไปนะคะสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเราเกิดมาแล้วแบบเราก็อยากจะใช้ชีวิตตามสบายของเราอะไรแบบนี้นะคะ ในที่พักเนาะเขาก็จะมีกิจกรรมแล้วก็มีอะไรเล่นหลายๆอย่างเลยนะคะก็ไปชกมวยอะไรกับเพื่อนนะคะ <laughs> คือแบบตอนนั้นนี่โอ้โหตื่นเต้นมากนะคะชกมวยแล้วก็แบบเพื่อนก็แกล้งอะไรเนี่ยตกน้ำไปแบบโหก็ค่อนข้างที่จะแบบตื่นเต้นเป็นสถานที่ที่แบบประทับใจมากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะก็คือสถานที่ท่องเที่ยว ที่4นะคะก็คือปานวิมานนะคะเชียงใหม่เนาะอันนี้ก็เขื่อนแม่งัดก็คืออยู่ที่เชียงใหม่เนาะ ปานวิมานก็เชียงใหม่เหมือนกันนะคะก็คือตรงนี้ก็เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างที่จะหรูเหมือนกันนะคะหรูแล้วก็มี สระว่ายน้ำมีที่เล่นมีอะไรให้ลูกค้าแบบได้ชมวิวแล้วก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะคะหลายปีมาก ประมาณ 5-6-7 ปีแล้วนะคะ คือมันผ่านมาเร็วมากเลยนะคะแล้วก็คือตอนนั้นอะไปปานวิมานเชียงใหม่ คือตอนนั้นอะไปวิมานเชียงใหม่นะคะไป ที่พักเนาะปานวิมานเชียงใหม่นี่คือจะเป็นที่พักค่อนข้างที่จะหรูแล้วก็นั่งรถไฟนะคะที่หัวลำโพงนะคะนั่งรถไฟแล้วก็ไปลงที่เชียงใหม่นะคะก็สัมผัสบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะก็นอนในรถไฟไปนะคะคือมันนอนไม่หลับหรอกเนาะมัน อะไรทั้งคืนนะเสียงรถไฟเนี่ยมันแบบรบกวนเราตลอดแน่นอนก็ไม่เคยหลับสักเท่าไหร่นะคะก็คือตอนนั้นก็ไปกับเพื่อนค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะไปกับเพื่อนแล้วก็ไปกับ นั่นแหละ <laughs> ไม่อยากจะพูดเยอะนะคะ โอเคค่ะก็คือ สถานที่ต่อมานะคะก็คือสถานที่น้ำตกเอราวัณเนาะก็คือพูดไปแล้วนะคะน้ำตกเอราวัณแล้วก็เมืองกาญนะคะก็สถานที่ต่อไปนะคะก็คือ สถานที่6นะก็คือปายนะคะปายแม่ฮ่องสอนนะคะตรงนี้ใหม่น่าจะไปไม่เกินกว่า3ครั้งนะคะเพราะว่าเราไปทำบุญนะคะแล้วก็ไปทำธุระแล้วก็ทำบุญ ทำทานแล้วก็เอาของไปแจกกับ พี่น้องที่อยู่บนดอยอะไรต่างๆนะคะก็เลยค่อนข้างที่จะไปบ่อยนะคะ แล้วก็เราก็ซื้อของซื้ออะไรซื้อเสื้อผ้าสมุนอะไรไปแจกเด็กๆไปเป็นของใช้เนี่ยไปแจกพี่น้องบนดอยอะไรแบบเนี้ยไปช่วยเหลือพี่น้องบนดอยนะคะแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะก็คือไปส่วนมากก็ที่ไปเที่ยวในประเทศไทยนะคะก็ไปเข้าวัดทำบุญส่วนมากนะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคือบอกเลยว่าใหม่เที่ยวบ่อยมากเดือนละครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดไปเที่ยว ประเทศเพื่อนบ้านอะไรนี้ก็คือปีละครั้งก็คือจะมีแผนไว้อยู่แล้วว่าจะไปอะไรแบบนี้เนาะก็คือมันช่วงหลังๆนี้คือเราไม่ได้ไปก็เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะก็คือเราก็แบบนานๆเที่ยวทีอะไรแบบนี้แต่ว่าเมื่อก่อนในเศรษฐกิจมัน ยังดีอยู่อะไรแบบนี้เนาะเราก็เที่ยวบ่อยเดือนนึงครั้งนึงครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยต่อมาก็ปีละครั้งอะไรแบบนี้นะคะ โอเคสถานที่ต่อไปนะคะสถานที่7นะคะก็คือเชียงคานนะคะ แล้วก็คือจะล่องแม่น้ำแล้วก็ชมวิวเนาะชมวิวแบบ สวนสตรอเบอรี่สวนดอกไม้หรือว่าเป็นอะไรเนี่ยก็คือเชียงคานนี่ก็อากาศค่อนข้างที่จะแบบหนาวนะคะหนาวเย็นนะคะถ้าเราไปช่วงอากาศหนาวๆก็ไปสัมผัสบรรยากาศ เย็นสบายอะไรแบบนี้ค่อนข้างที่ถ้าเกิดเราไปหน้าหนาวนะก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะคะแล้วก็ไปชมวิวหมอกยอดภูเลอนะคะตอนเช้ามาก็เราก็ตักบาตรทำบุญเนาะคือมัน จะอยู่ติดกับหนองคายนี่ก็คือจะอะไรนะจะอยู่ติดกับอะไรอะ ก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะคะ โอเคเชียงคานเนาะแล้วก็สถานที่ต่อมานะคะสถานที่ ท่องเที่ยวที่8นะคะก็คือภูเก็ตนะคะกับกระบี่เนาะก็คือไปเที่ยวอะไรนะสระมรกตอะไรต่างๆนะคะก็คือสวยงามเนาะก็คือรู้สึกประทับใจมากที่สุดนะที่เราได้นั่งเครื่องไปแล้วก็ไปลงที่แบบภูเก็ตแล้วก็เที่ยวในภูเก็ตนะคะก็ไปชมวิวล่องเรือไป ล่องเรือก็จะมีภูเขาเนาะภูเขาอยู่ในกลางแม่น้ำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสวยงามมากนะคะน้ำทะเลก็ใสมากอันนี้ก็เป็นสถานอีกที่หนึ่งนะคะที่ใหม่ประทับใจมากที่สุดเลยนะคะแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่ไปภูเก็ตเนาะภูเก็ตกระบี่นี่แหละรู้สึกว่าจะไป2ครั้งนะคะไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันเนาะภูเก็ตกับกระบี่นะคะก็คือไป2ครั้ง3ครั้งนะน่าจะไป3ครั้งเพราะว่าไปครั้งหนึ่งอ่ะไปภูเก็ตเนาะไปภูเก็ตแล้วก็ไปเที่ยวอะไรอะเขาตะปูอะไรแบบนี้เนาะเขาตะปูแล้วก็เที่ยวในภูเก็ตนะคะแล้วก็ครั้งที่2ก็คือไปกระบี่นะคะไปกระบี่ครั้งที่3นี่คือไปทำพาสปอร์ตนะคะก็คือทางผ่านนั่นเองเนาะก็คือแบบฝนจะตกแบบตกหยุดตกหยุดตลอดเลยเนาะเพราะว่ามันมีฤดูแบบร้อนหนาวเย็นอะไรนี้ไม่น่าจะมีน่าจะมีสักประมาณ2ฤดูเนาะฤดูฝนกับฤดูร้อนอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะฤดูหนาวไม่น่าจะมีเนาะ <laughs> ค่ะแล้วก็ ต่อมานะคะสถานที่9นะคะที่ใหม่เคยไปมาครั้งล่าสุดนะคะครั้งล่าสุดนี้เนาะก็คือเกาะล้านนะคะที่พัทยานะคะก็คือค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะสวยจริงๆตอนนั้นคือไปกับพี่รอดนะคะก็คือครั้งล่าสุดนี้เองที่ใหม่เคยไปมานะคะแล้วก็ไปกับน้องคำผองเนาะแล้วก็ ไปดูงานนะคะไปดูงานที่ พี่รอดนะคะก็คือเข้าไปเรียนรู้งานเกี่ยวกับงานอะไรสินค้าสักอย่างนะคะก็คือไปเที่ยวกับน้องๆนะคะก็คือน้องคำพองด้วยอะไรแบบนี้พี่รอดด้วยก็คือเหมารถส่วนตัวกันไปนะคะ เราก็ไปเที่ยวในพัทยานั่นนะคะก็คือไปกลับเนาะเราไปเช้ากับเย็นนะคะแล้วก็ไปเที่ยว แถวๆนั้นแหละเนาะก็คือไปพัทยา มันพัทยาก็มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเที่ยวมากเลยนะคะก็มีอะไรหลายอย่างเนาะแต่ว่ามันก็ใกล้บ้านเรานะคะใกล้กรุงเทพอะไรนะเดินทางไปก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่แบบนี้นะคะก็อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ประทับใจมากแล้วก็ไปเล่นน้ำกับ พี่ๆน้องๆแล้วก็แบบสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศวิวก็สวยงามมากนะคะตอนนั้นสดใสมากน้ำนี่ใสปิ้งเลยคนเล่นน้ำนี่โห คือไม่มีที่เล่นนะบอกเลยว่าไม่มีที่เล่นนะคะทุกคนเกิดมาต้องไปนะคะเกาะล้านเนาะ คือตอนนั้นอ่ะคือน้องหอมหนุ่มไปเนี่ยคือคาดกันนิดเดียวนะคะเพราะว่าน้องหอมหนุ่มกลับมาปุ๊บแล้วก็พี่รอดก็เพิ่งขึ้นไปกรุงเทพนะคะน้องก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวเกาะ ล้านด้วยกันเลยนะคะน้องก็ได้ไปเที่ยวพัทยาเองนะคะก็คือเสียดายมากตรงนี้เนาะถ้าน้องอยู่รออีกสักนิดนึงอะไรแบบเนี้ยก็ไปด้วยกันเนี่ยก็น่าจะโอเคแบบนี้เนาะน่าจะแบบเที่ยวเกาะล้านด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเนาะเกาะล้านแบบหมูบอกเลยว่า คือ เป็นน้ำที่แบบใสมากเลยอะใสแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <laughs> คือมันสวยงามแบบนี้นะคะแล้วก็ ต่อมานะคะสถานที่10นะคะก็คืออยุธยานะคะ ใหม่ไปไม่ต่ำกว่า5ครั้งด้วยกันนะคะก็คือส่วนมากก็จะไปเที่ยวกับ เพื่อนฝูงเนาะที่แบบใกล้ๆอะไรแบบเนี้ยก็คือไปแล้วก็กลับไม่ได้นอนนะคะก็ คือ ไปกับเพื่อนฝูงนี้ไปกับเพื่อนแล้วก็ถ้าเพื่อนชวนไปก็ไปอีกเพื่อนชวนไปก็ไปอีก <laughs> อะไรแบบเนี้ยก็ไม่ต่ำกว่า5ครั้งนะคะก็ตอนนั้นก็พาพี่รอดหรือว่า อะไรไปนะคะก็ไปแต่งชุดแบบถ้าไปอยุธยาบอกเลยต้องไปแต่งชุดไทยนะคะแล้วก็เดินชมในสถานที่ ประวัติศาสตร์เนาะในสถานที่แบบโบราณแบบนี้เนาะก็คือจะแบบสวยงามแล้วก็ตามที่ทุกคนเห็นนะคะก็คืออยุธยาเนาะคือใหม่ไปเที่ยว5ครั้งเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนเที่ยวก็ไปเที่ยวกับพี่รอดแล้วก็ไปเที่ยวกับกลุ่มที่ทำงานด้วยกันอะไรเนี่ยกลุ่มที่แบบ ทำงานออนไลน์แบบนี้เนาะเขาก็จัดทัวร์ไปเที่ยวกันนะคะก็คือไปเที่ยวเก้าวัดไปทำบุญส่วนมากก็ไปเที่ยวไปทำบุญกันนี่แหละนะคะคือใหม่เป็นคนบอกว่าไม่ได้ชอบเที่ยวแบบสถานที่บันเทิงสักเท่าไหร่นะคะเข้าผับเข้าอะไรไม่ค่อยชอบนะคะแต่ว่าถ้าไปสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยโอเคใหม่ชอบถ้าเกิดใครมาชวนเนี่ยคือไม่ปฏิเสธเลยไปตลอดเลยนะคะไปทุกที่อ่ะที่แบบนั่นอ่ะถ้าเกิดเพื่อนชวนแบบ ไป ผับไปดื่มไปอะไรเนี่ยก็คือไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะก็เลยถึงไม่ได้แบบมีเพื่อนเยอะเหมือนเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเราไม่ได้แบบ ชอบแบบสถานที่บันเทิงแบบในพุงในพาในผับกินเหล้าดื่มอะไรเนี่ยไม่ค่อยชอบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นนั่งชิลๆนั่งดื่มชิลๆตามร้านอาหารโอเคแล้วก็ไปเที่ยวอย่างต่างจังหวัดแล้วก็ไปนั่งดื่มอะไรกันแบบเนี้ยโอเคนะคะอันนี้นะคะก็คือ10สถานที่ท่องเที่ยวกับที่พักนะคะก็คือที่เราเคยไปเที่ยวแล้วก็ประทับใจมากที่สุดอะไรแบบนี้นะคะในที่จริงมันมีเยอะมากเลยนะคะเชียงใหม่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อะไรแบบนี้เนาะภาคอีสานอะไรแบบนี้นะคะก็คือชอบมากเลยนะคะที่ไปเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะก็คือ ในประเทศไทยนะคะที่ทุกคนไปแล้วจะต้องแบบปลื้มใจมากแล้วก็จะต้องแบบภูมิใจมากสักครั้งหนึ่งเราจะต้องไปก่อนอะไรอะ ก่อนนั้นแล้วก็มีสถานอีกที่หนึ่งนะคะที่ใหม่อยากจะไปมากแต่ก็ไม่ได้ไปเนาะก็คือสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราต้องไปให้ได้อะไรแบบนี้เนาะก็คือเราจะไปไหนเราก็ต้องวางแผนไว้ใช่ไหม แล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะเป็นสถานที่แบบ ที่ใหม่อยากจะไปมากแต่ว่าเคยไปกับน้องหอมหนุ่มแล้วนะคะเคยไปในฝันนะคะ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็คือ แพ500ไร่นะคะ ที่เขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ ตรงนี้แหละคือเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่ใหม่อยากจะไปสัมผัสมากๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปสักทีนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะที่อยากจะไปเที่ยวนะคะ แล้วก็สถานที่ที่แบบประทับใจก็ ที่จริงอ่ะมันก็มีค่อนข้างอีกเยอะนะคะ หาได้ประมาณสัก10 สถานที่นะคะ ที่เคยไปมาแล้วก็สัมผัสมา แล้วก็ บรรยากาศต่างๆในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ความทรงจำดีๆ ที่แบบเราได้ไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ ทุกคนก็ถ้าเกิดด่านเปิดมาก็วางแผนได้เลยนะคะ ว่าจะไปเที่ยวไหนอะไรยังไงนะคะ วางแผนแล้วก็ไปเที่ยวประเทศไทยนะคะ สักครั้งในชีวิตก็ยังดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถความคิดเห็นมาที่ ใต้คอมเมนต์น้องใหม่เชียงตุงมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ใหม่จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่เชียงตุงได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วไปเจอกันที่ประเทศไทยนะคะเนาะก็อย่างแรกที่จะไปก็คือเพ500ไร่นะคะ ก็คือวางแผนไว้ว่าจะไปนะคะ อาจจะไปกับเพื่อนฝูงอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะคะ ชวนน้องหอมหนุ่มไปด้วยก็ได้นะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็สาวเชียงตุงไปเที่ยวประเทศไทยอะไรแบบนี้นะคงจะยินดีต้อนรับเสมอใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย ไปเจอกันนะคะ